สำคัญโดยที่ไม่ต้องพยายาม ยังไงก็ดีกว่าพยายามแล้ว แต่ไม่สำคัญ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
คุมะ กูกดรอเลยอ่ะเมื่อกี้แล้วกูโดนคุมะก็เลยยิงขาไง
ตกแม่งมาชุบเพื่อนตรงนี้เฮ้ยเกิดใหม่แล้ววะ
มันยังไม่ไหว
เมื่อกี้มันมีตัววิ่งชาร์จมาหาผมมาสามตัว
มันตะฟองไง
ไม่ดิสี่ตัว
เอบาไปหาคุมะเอบาไปหาคุมะลาก่อน
อย่าให้มีครั้งที่สองนะขอโทษถ้ามีครั้งที่สองนะ
เนี่ยนี่ก็ติดดอท
มีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
Not good. Yeah, you gotta move to the next
I'm unstoppable.
Hello.